ต๊อกแต๊กเปิดตัวแฟนใหม่แล้ว ดีกรีนักธุรกิจดาวรุ่ง ซึ่งแน่นอนค่ะ ไม่มีใครที่ไม่รู้จักหมอดูที่สวยที่สุดอย่างหมอดูต๊อกแต๊ก นอกจากงานปังหน้าสวยแล้ว เธอก็ยังหัวใจพองโตโลกสดใสเป็นสีชมพู เมื่อล่าสุดได้เปิดตัวแฟนหนุ่ม ดีกรีนักธุรกิจชื่อดังบอกเลยค่ะว่าโปรไฟล์เลิศมากเวอร์ค่ะ ซึ่งเธอนั้นได้เผยว่าได้ไปไหว้ขอจากรอห้าผ่านไป สองถึงสาม เดือนก็มีโอกาสได้คุยกันค่ะ งานนี้เธอถึงกับบอกว่าอยากมีคู่ก็ต้องไปมูกับฉันเดี๋ยวนี้ค่ะ จากทำเอาคนบันเทิงและบรรดาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์อินสตาแกรมกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ